ความหมายและตัวแสดงในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นิยามความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยมีผู้ให้คำนิยามความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไว้มากมายต่างๆ กัน สแตนลีย์ ออฟมาน ให้คำนิยามว่า วิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มุ่งศึกษาปัจจัยและกิจกรรมต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อนโยบายต่างประเทศและอำนาจของหน่วยพื้นฐานต่างๆ ในโลก แมทธิเสน กล่าวว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้น เหมือนคำว่า กิจกรรมระหว่างประเทศ และกลุ่มของความสัมพันธ์ทุกชนิดที่ข้ามเขตแดนรัฐ ไม่ว่าจะเป็นทางการกฎหมาย การเมือง ที่มีลักษณะเป็นส่วนบุคคลหรือทางการ หรืออย่างใดก็ตาม ตลอดจนพฤติกรรมของมนุษย์ทุกอย่างที่มีต้นกำเนิดอยู่ในพรมแดนข้างหนึ่งของรัฐ โดยมีผลกระทบต่อพฤติกรรมของมนุษย์ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของพรมแดน เป็นต้น โดยรวมแล้วความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เป็นการแลกเปลี่ยนและปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นข้ามพรมแดนของประเทศในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง โดยที่การแลกเปลี่ยนและปฏิสัมพันธ์ดังกล่าวอาจเกิดขึ้นโดยรัฐหรือตัวแสดงอื่น ๆ ที่ไม่ใช่รัฐ และการกระทำดังกล่าวจะส่งผลถึงความร่วมมือหรือความขัดแย้งระหว่างประเทศต่าง ๆ ในโลก
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยโบราณเนี่ยสามารถแบ่งได้กันห้าสมัยด้วยกัน ซึ่งอันดับแรกเลยคือสมัยดึกดำบรรพ์เป็นสมัยที่ใช้กำลังต่อกันระหว่างรัฐ โดยกลุ่มชนใดมีกำลังเยอะอาวุธเยอะก็จะสามารถ ยึดให้รัฐอื่นเนี่ยทำตามข้อเสนอของตนที่ตนต้องการ หากรัฐใดไม่ยอมก็อาจจะเกิดสงครามได้ ต่อมาจะเป็น สมัยนครรัฐกรีก มีนครรัฐหลายร้อย นครรัฐสามสมัย จักรวรรดิโรมัน จักรวรรดิโรมันเนี่ยนะครับผมเป็นนครรัฐ เช่นเดียวกับสมัยกรีก ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยโรมันเนี่ยสามารถยึดเอาดินแดนต่างๆที่เป็นอิตาลีในปัจจุบันขึ้นมาเป็น ของตนทั้งหมด ซึ่งทำให้โรมันเนี่ยมีกำลังมากจนสามารถแผ่ออกไปในเหนือดินแดนต่างๆ ทำให้ในการสามารถยึดครองดินแดนต่างๆได้ สี่สมัยกลาง สมัยกลางเนี่ยเป็นระบบแบบฟิวดัล เกิดขึ้นใน ฝรั่งเศสในช่วงศตวรรษคริสตศตวรรษที่ห้า แล้วก็เกิดขึ้นในอังกฤษเนี่ยช่วงคริสตศตวรรษที่เก้า สมัยปัจจุบัน สมัยปัจจุบันเนี่ยเกิดขึ้นเพราะการล้มเลิกระบบฟิว ดัลและเปลี่ยนแปลง มาเป็น ความสัมพันธ์ทางศาสนากับฝ่ายพลเมือง ชีวิตเศรษฐกิจการค้าและทางการเมือง เหตุการณ์ที่สำคัญที่ทำให้เกิด สมัยปัจจุบันขึ้นก็คือ สงครามครูเสด การค้นพบดินแดนนอกยุโรป แล้วก็ การปฏิวัติในทางการค้าเป็นต้น
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน ไทยกับจีนมีความผูกพันและติดต่อกันมาอย่างยาวนานนับแต่โบราณกาล ความสัมพันธ์ระหว่างไทย จีน ได้พัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและราบรื่น และเป็นแบบอย่างหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มีระบบการปกครองแตกต่างกัน โดยมีพัฒนาการที่เป็นรูปธรรมดังนี้ ด้านการเมือง ในทศวรรษแรกหลังจากที่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและจีนประสบความสำเร็จในการเสริมสร้างความเข้าใจและความไว้เนื้อเชื่อใจ กัน นำไปสู่การเป็นหุ้นส่วนในการแก้ไขปัญหาความไม่มั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคนั้น ซึ่ง ได้ช่วยสนับสนุนการพัฒนาภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากสนามรบกลายเป็นตลาดการค้า นอกจากนี้พื้นฐานความเข้าใจและความใกล้ชิดดังกล่าวยังมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมและกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างจีนกับประเทศ อาเซียนอีกด้วย ความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจ ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าได้กลายเป็นองค์ประกอบที่นับวันยิ่งมีความสำคัญต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสอง เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศได้พัฒนาและขยายตัวไปอย่างรวดเร็วในด้านการค้า มูลค่าการค้าระหว่างไทยจีนเพิ่มขึ้น ยังคงมีการลงทุนในจีนนับพันโครงการ โดยมีมูลค่าการลงทุนรวมนับพันล้านเหรียญสหรัฐ ขณะที่จีนมีการลงทุนในไทยมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น ในด้านการท่องเที่ยว ไทยและจีนต่างเป็นจุดหมายการท่องเที่ยวยอดนิยมของประชาชนทั้งสองประเทศ ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาไทยประมาณ แปดแสน คนต่อปี ขณะที่ชาวไทยเดินทางไปท่องเที่ยวในจีนประมาณ เจ็ดถึงแปดแสน คนต่อปี ปัจจุบันรัฐบาลไทยและจีนยังได้ร่วมกันตั้งเป้าหมายทางเศรษฐกิจร่วมกัน คือ ภายในปี สองพันสิบ จะมีมูลค่าการค้าทวีภาคีสูงถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าการลงทุนสองฝ่ายสูง หกพันห้าร้อย ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ และการแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวร่วมกัน สี่ ล้านคนต่อปี ความสัมพันธ์ ด้านสังคมและวัฒนธรรม ด้วยความผูกพันยาวนานและวัฒนธรรมที่ใกล้ ชิดทำให้ความสัมพันธ์ด้านสังคมและวัฒนธรรมระหว่างไทยจีนพัฒนาไปอย่างใกล้ชิดและแนบแน่นมาโดยตลอด ประชาชนของทั้งสองประเทศมีการไปมาหาสู่เพื่อเผยแพร่และแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การแลกเปลี่ยนการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านประจำชาติ ซึ่งประสบผลสำเร็จอย่างดีและได้รับการต้อนรับอย่างดีจากประชาชนของทั้งสองฝ่าย
นโยบายต่างประเทศของไทย โดยภาพรวมนะคะ ประเทศไทยมีประสบการณ์มากกว่าประเทศเพื่อนบ้านอื่นใด ในการปรับตัวทางการเมืองต่อโลกภายนอก เมื่อคนไทยอพยพจากภาคใต้ของจีนในคริสตศตวรรษที่ เก้า เข้ามาตั้งรากฐานอยู่ในดินแดนที่ในอดีตเรียกว่าสยามนั้น คนไทยได้เอาชนะอาณาจักรเขมรที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรมากในภูมิภาคนี้ได้ และในที่สุดก็ได้รวมชนเผ่าไทย ตามเมืองต่างๆ สถาปนาเป็นประเทศไทยได้สำเร็จอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน
การค้าระหว่างประเทศกับประเทศไทย ตัวอย่างเช่น ไทยเปรูนะคะ ทั้งสองฝ่ายจะจัดทำกรอบความตกลงเพื่อเป็นพื้นฐานในการจัดทำข้อตกลงเขตการค้าเสรีไทยเปรู โดยครอบคลุมในเรื่องการค้าสินค้า การค้าบริการ และการลงทุน รวมทั้งความร่วมมือในด้านอื่น ๆ ได้แก่ การขนส่งและการท่องเที่ยว ซึ่ง หนึ่ง ได้มีการหารือระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส ไทย-เปรู รวม สอง ครั้ง สอง การศึกษาเบื้องต้น กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศไทย ได้ศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการจัดทำ เอฟ ที เอ ระหว่างไทย-เปรู โดยเปรียบเทียบภาพรวมทางเศรษฐกิจ การค้าสินค้า การค้าบริการ การลงทุน การขนส่ง และเขตการค้าเสรี ของทั้งสองประเทศ สรุปได้ว่าการเปิดเสรีจะไม่ทำให้ไทยเสียประโยชน์ และไม่ก่อให้เกิดผลกระทบในทุกสาขาที่ศึกษา
กฎหมายระหว่างประเทศและประเทศไทย กฎหมายระหว่างประเทศที่คนไทยควรรู้ ปัจจุบันความเจริญของโลกทำให้คนสามารถที่จะเดินทางติดต่อกันโดยง่าย และเป็นประจำทำให้รัฐต้องเข้าไปติดตามควบคุมคุ้มครองพลเมือง ซึ่งได้แก่ผู้ที่มีสัญชาติ ของรัฐเมื่ออยู่ในต่างแดน เป็นผลให้รัฐต้องเริ่มติดต่อกัน โดยการติดต่อได้ขยายขอบเขตไปยังเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสังคม จึงทำให้สาระการติดต่อควบคุมไปหลายๆเรื่อง กฎหมายระหว่างประเทศจึงได้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อสังคมโลกเป็นอย่างมาก ซึ่งกฎหมายระหว่างประเทศนี้ก็ยังส่งผลต่อประเทศไทยว่าด้วยดังนั้นในฐานะ พลเมืองที่ดีของประเทศไทย และสังคมโลกเราจึงจำเป็นจะต้อง มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศในสาขาที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับมาตรฐานระหว่างประเทศดังกล่าว โดย กฎหมายระหว่างประเทศที่ ควรรู้มีดังนี้ กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ เป็นกฎหมายที่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เดิมเรียกว่ากฎหมายระหว่างประเทศยามสงคราม กฎหมายเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ เป็นกฎหมายเพื่อเอาผิดและลงโทษผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการค้าประเวณีผู้หญิงและเด็ก กฎหมายว่าด้วยผู้ลี้ภัย เป็นกฎหมายที่ สนับสนุนช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแก่ผู้ลี้ภัยในต่างแดน กฎหมายสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ เป็นกฎหมายที่ควบคุมการดำเนินการกิจกรรมของรัฐและปัจเจกบุคคล จุดประสงค์เพื่ออนุรักษ์คุ้มครองสิ่งแวดล้อม สรุปคือ กฎหมายคือสิ่งที่บัญญัติขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือควบคุม จัดระเบียบทางสังคม โดยกฎหมายได้วางแนวทางสำหรับการอยู่ร่วมกัน และได้กำหนดบทบาท สิทธิ และหน้าที่ของแต่ละคนตั้งแต่เกิดจนตาย ซึ่งส่งผลให้เราควรศึกษากฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตนเองและครอบครัว อย่างกฎหมายแพ่งหรือนิติกรรมสัญญา นอกจากนี้ยังส่งผลต่อภาพรวม ได้แก่กฎหมายภาษี กฎหมายผู้บริโภค และกฎหมายต่างประเทศ เป็นต้น